ท่านก็จะมาวันที่ 11 นะครับ มาเดินทางมา ที่ท่า อากาศยานนะครับของบิน 6 แล้วก็ มาลงที่คลองหอยโข่งก่อนนะครับวันแรกแล้วก็นั่งฮอจากกองบิน 56 ไปที่ระโนดก่อนครับ ไปลงพื้นที่ระโนดนะครับไปยังพื้นที่ประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งก็จะถึงเวลาประมาณ 9:40 ตรงนี้ครับนั่งฮอมาที่ระโนดแล้วก็ นายกก็จะติดตามแนวทางการแก้ปัญหา พื้นที่ที่ประสบปัญหานะครับเรื่องกัดเซาะชายฝั่ง นะครับตรงนี้ใช้เวลาประมาณ30นาทีแล้วก็กลับไปที่ฮอครับไประโนด ไปยังฐานทัพเรือสงขลา นะครับนั่งฮอกลับมานะครับใช้เวลา20นาทีกลับมาสงขลาไประโนดเสร็จไปสงขลา
ครับ
ไป ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาครับที่ถนนนางงามอำเภอเมือง จังหวัดสงขลาตรงนี้ก็คือ ศาลหลักเมืองเนี่ยจะใช้เวลา ประมาณ5นาทีถึง10นาทีนะครับตรงนี้
ครับ
ครับอันนี้เดินทางไปโดยรถยนต์ นะครับ แล้วก็ไปต่อที่ ไปสักการะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับไปยังท่าแพขนานยนต์ครับก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป ดู รายงานสรุปนะครับการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา เพื่อเชื่อมอำเภอเมืองสงขลากับอำเภอสิงหนคร ครับนี่ก็คือติดตามการก่อสร้างสะพานนะครับที่สงขลาพอไปไหว้เสร็จปุ๊บก็ มาดู โรงพยาบาลด้วยในอำเภอเมือง มาดูติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานนะครับ แล้วก็มีการมาดูโรงพยาบาลสงขลาด้วย
ครับ
ครับ การยกระดับโรงพยาบาลอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาตรงนี้ก็เสร็จใช่ไหมครับก็ไปเยี่ยมชมนิทรรศการ แล้วก็กล่าวพบประชาชน มอบนโยบายการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา เพื่อเชื่อมอำเภอเมืองสงขลากับอำเภอสิงหนคร แล้วก็ พูดเกี่ยวกับเรื่องการยกระดับโรงพยาบาลอำเภอเมืองสงขลา แก่ผู้บริหารจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ นายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จะกลับมาพอสงขลาก็นั่งรถยนต์ต่อมาใน เทศบาลนครหาดใหญ่อันนี้เป็นเขตพื้นที่ผมละแล้วก็จะไปเยี่ยมนะครับไปพบปะพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ และใกล้เคียงนะครับที่อาจจะมารับท่านเนี่ยจากหลายๆที่ แน่นอนนะครับรอบนี้ไปยังตลาดสันติสุขและกิมหยง ก็คือตลาดสันติสุข เสร็จ ท่านก็จะเดินนะครับ ไปพบปะพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ไปที่กิมหยงที่ท่านเคยมาครั้งที่แล้ว ครับแล้วก็ ท่านอยากไปพบอันนี้ผมจะทราบเป็นพิเศษเพราะอยู่ในเขตพื้นที่ก็คือว่าท่านก็จะเข้าไป พูดคุยกับผู้ประกอบการที่ตลาดสันติสุข แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ท่านก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครับ
เดินตลาดสันติสุขไปพบปะพี่น้องประชาชน นะครับและหลังจากนั้น ออกเดินทางนะครับไปตรวจราชการนะจังหวัดยะลาตรงนี้เสร็จในจังหวัดสงขลาเนี่ย ประมาณเที่ยงครับ ประมาณเที่ยง
อืม อืม
ประมาณบ่ายโมงและหลังจากบ่ายโมงท่านก็จะบินไปจังหวัดอื่นไปตรวจราชการที่จังหวัดยะลาครับถึงสนามบินท่านออกมา 7:30
ครับ
นะครับก็ถึงประมาณ 9 โมงครับประมาณ 8 โมงรอบที่แล้วเนี่ย ผมพาท่านไป3จุด จุดที่1ก็คือเป็นคลองร.1หรือคลองภูมินาถดำริ เป็นคลองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9คลองนี้ สร้างโดยกรมชลประทาน วันนั้นที่ผมเข้าไปดูวันนั้นผมรับ ตำแหน่งแล้วก็เป็นสส ก็ทราบดีว่าปัญหา ในพื้นที่ของเรานะครับก็คือหนึ่งเรื่องน้ำท่วมเนี่ยสำคัญ ผมก็เลยพาท่านไปดูวันนั้นเนี่ย คลองละหนึ่งเสร็จ ประมาณ 92.5% ท่านก็ได้เร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆบูรณาการในการทำงานแล้วก็เร่งให้คลองละหนึ่งเนี่ยเสร็จ โดยเร็ว เพราะว่าผมได้รายงานเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมต่างๆวันนี้หลังจากนั้นประมาณ4เดือน 4-5 เดือน นะครับคลองละหนึ่งก็เสร็จแล้ว 100% ตอนนี้ อันที่สองอันที่แล้วเนี่ย เราไปที่ จุดที่สองวันนั้นน่าจะเป็นใช่ตลาดกิมหยงเพื่อไปดูปัญหาพ่อค้าแม่ค้า ตอนนั้นเรากำลังจะคลายล็อกดาวน์ครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่คลายล็อกดาวน์อาจจะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็โดนพิษโควิดเนี่ยก็ซบเซาตลาดพอสมควรตรงนั้น ที่ตลาดในซบเซาพอสมควรผมจึงพาท่านไปเรื่องปัญหาเศรษฐกิจน้ำท่วมแล้วไปเรื่องเศรษฐกิจ ไปเศรษฐกิจก็ ท่านก็บอกวันนั้นว่า ให้กำลังใจอันดับแรกครับเป็นหน้าที่ของผู้นำที่จะลงไปพบปะพี่น้องประชาชน แล้วก็ท่านก็ได้ให้กำลังใจไปดู ปัญหา แล้วก็ได้นำเรียน นะครับท่านไปว่าตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลาง ที่จะต้องเร่ง นะครับเปิดประเทศวันนั้นเปิดประเทศ เพราะว่า ลูกค้าของเราเนี่ยนอกจากคนไทยก็จะเป็นคนมาเลเซีย สิงคโปร์อินโดและก็นักท่องเที่ยว ที่เข้ามาพักเข้ามาแวะตรงนี้นะครับท่านก็เร่งเปิดประเทศรายงานให้กับ ทางสบค นะครับให้เปิดประเทศวันนั้นแล้วผมก็พาไปดูถนน และเรื่องโครงสร้างพื้นฐานปัญหาต่างๆวันนั้นก็ไป เสียงตึง ทางนั้นก็จะเป็นเส้นสุประสานรังสรรค์เรามีโครงการมหานครไร้สายซึ่งวันนั้น ก็ยังไม่แล้วเสร็จ นะครับท่านก็ได้กำชับวันนั้นเนี่ยเรามีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาชี้แจง ในเรื่องของการทำสายไฟลงดิน ก็วันนี้สุประสานรังสรรค์ วันนี้ศรีภูวนาถ รวมไปถึง ถนนลาดดินดีวันนี้ การไฟฟ้า ได้เร่งทำนะครับ ที่เห็นแน่ๆก็คือ เส้นสุประสานรังสรรค์และศรีภูวนาถวันนี้หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีการประสาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตัวผมเอง ก็ได้ทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับทางเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆเนี่ยจนวันนี้ทั้งสองเส้นนี้สายไฟเสร็จแล้ว นะครับเหลือแค่ถนน ในส่วนของถนนผมก็ ทราบปัญหาว่ามันติดกับกรมบัญชีกลาง โดนอุทธรณ์ตามมาตรา 66 วรรค 2 ตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถสร้างถนนต่อได้ผมก็ไปประสานผ่านสภาผู้แทนราษฎรให้ ตั้งกระทู้ ถามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง การคลังท่านสันติพร้อมพัฒน์ก็มาตอบให้รวมถึงได้ดำเนินการเรื่องการ พิจารณาคำอุทธรณ์จนแล้วเสร็จในวันรุ่งขึ้นเลยทำให้ถนนเส้นนี้จะเสร็จทั้งสองเส้นภายในเดือนกรกฎาคม 2566 นี่คือที่มาของรอบที่แล้วว่า ทำไม ผมถึงพาท่านนายกรัฐมนตรีไปตามจุดต่างๆส่วนครั้งนี้ นะครับ นอกจากที่ท่านมาราชการ ผมเนี่ย มีความอย่างนี้เลยครับตรงๆเลยว่า พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่รักท่านนายกมากๆแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยรอบนี้ในหาดใหญ่ผมก็จะหนึ่งให้มาดูติดตามนะครับในเรื่อง เศรษฐกิจต่างๆที่ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วหาดใหญ่วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเห็นได้ชัดไฟส่องสว่าง นะครับถนนหนทางที่กำลังจะเสร็จปัญหาน้ำท่วมที่โดนคลี่คลายซึ่งคลองภูมินาถดำริ ล้อหนึ่งเสร็จแล้ววันนี้ ผม คงให้ท่านมาฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยตรงนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านได้เจอนะครับ feedback อะไรต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของถนนหนทางที่รอบที่แล้วท่านได้มาและได้เร่งกำชับ ไฟ ลงดินรวมไปถึงเศรษฐกิจต่างๆให้ท่านมาดูว่าวันนี้หลังจากท่านลงพื้นที่รอบที่แล้วได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทำงานในสภา ทางการไฟฟ้า นะครับทางเทศบาลนครหาดใหญ่วันนี้เมืองของเราเปลี่ยนไปเราอยากจะมาให้ ท่านเนี่ยได้มาดูแล้วก็ได้มาเยี่ยม พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการในตลาดนะครับได้ฟัง feedback ในวันนั้นเลยสดๆวันนั้นเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ย ถามหาคนหาดใหญ่นะถามเรื่องคนหาดใหญ่ตลอด โดยผมเนี่ยเจอท่านบ่อยขึ้นนะครับหลังจากที่เราเนี่ยอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งตัวผมเองก็ย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ได้มีก่อนจะย้ายพรรคเนี่ย เราก็มีสัญญาใจกันนิดนึงว่า ถ้าย้ายมาเนี่ยหาดใหญ่ต้องโดนพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ท่านนายกต้องมาลงพื้นที่บ่อยๆกับผมเพื่อที่จะนำปัญหาไปสู่การแก้ไขปัญหาที่พี่น้องประชาชนปัญหาเกิดประสบนะครับแล้วก็ บางอย่างไม่ได้ถูก เอาใจใส่ ทำให้ มันไม่เสร็จหรือว่า ทำให้มันเกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนตรงนี้ท่านนายกจะต้องนำไป นะครับร่วมกับผมนำปัญหาเหล่านี้ไปจัดการให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะถามบ่อยมากว่า หาดใหญ่ศาสตราหาดใหญ่เป็นยังไงบ้างศาสตราหาดใหญ่เป็นยังไงบ้างเนี่ยตลอดนะครับแล้วเราเจอกันบ่อยวันนี้ท่านก็หลังจากวันที่9ที่ท่านมีนัดหมายจริงๆไม่ใช่ท่านจะมาวันที่11แต่จริงๆแล้วท่านมาวันที่9มีนาคม2566แต่ว่ามือท่านเจ็บ นะครับท่านต้องแอดมิด เข้าโรงพยาบาลนะครับพบหมอแต่เห็นไหมฮะภายใน2วันพอท่านรู้ว่า มือท่านเนี่ย คือ ไม่ได้เป็นอันตรายแล้วก็สามารถออกจากโรงพยาบาลท่านก็ ทำนัดหมายใหม่แล้วก็รีบมาเลยภายใน2วันวันที่11นี้ก็ ไปเจอท่านนายกได้ครับครับ ตัวผมเองเนี่ย ที่คิดไว้คงเป็น มีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ผมอาจจะ นำเรียนท่านก็คือมันจะมีโครงการที่เราทำแล้วทำอยู่และทำต่อ โครงการที่ยังค้างอยู่เช่นคลอง30 เมตร ที่เราได้ประสานติดตามนะครับจนได้งบประมาณมาสร้างใหม่ตั้งแต่ปี64วันนี้ยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีหนังสือ นะครับส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านท่านนายกรัฐมนตรีด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้อง อาจจะเรียกมาเพื่อที่จะ รับจดหมายนะครับซึ่งผ่านทางผมซึ่งเป็น เคยเป็นตัวแทนนะครับของพี่น้องประชาชนวันนี้เรายังทำงานต่อได้ครับตรงนี้แล้วก็ให้ดำเนินการ นะครับให้เสร็จโดยเร็ว นะครับแล้วก็ คงเป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ นะครับที่ดีขึ้นก็จริงแต่เรายังอยากให้ดีกว่านี้ นะครับก็คงเป็น คำอยากจะให้มาฟังสดๆจากปากแม่ค้ามากกว่าครับ ฟังสดๆจากปากพ่อค้าตรงนั้นจริงๆนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ท่านมานะครับส่วนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวจะรวบรวมแล้วก็ยื่นให้นายกรัฐมนตรีเลยโดยตรงมือต่อมือครับ เขต2รักลุงตู่ ชาวหาดใหญ่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ รักลุงตู่มากครับ การลงพื้นที่ของผม ผมรับรู้ได้นี่ประเด็นที่หนึ่งเพราะเราเจอกับตัวเองประเด็นที่สองถ้าดูเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็คือโพลของท่านนายกในจังหวัดสงขลายังนำมาเป็นที่หนึ่ง ล่าสุดนะครับถ้าใครติดตามนิดาโพลหรือว่าโพลอื่นๆครับก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรี ขนาดวันที่มาวันนั้นก็คือในช่วงโควิด -19 ระบาด ท่านมาเนี่ยผมก็เซอร์ไพรส์นะครับคือผมอยากให้ท่านมาเจอกับพี่น้องประชาชนซึ่งวันนั้นเนี่ยด้วยอารมณ์หรือว่าโควิดที่มันกำลัง ระบาดอยู่ขนาดนั้นน่ะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยในใจผมเนี่ยแอบคิดว่าเฮ้ยท่านอาจจะ ประชาชนอาจจะโกรธหรือว่า ด่าท่านหรือเปล่าว่าท่านหรือเปล่าสรุปสุดท้ายเนี่ย มาเนี่ยผมบอกเลยว่าตู่ตลาดแตกวันนั้นก็คือทุกคนเข้าใจแล้วก็ทราบดีถึง โรคโควิด -19 ความอันตรายและเขาเป็นกันทั่วโลกอะฮะ และสุดท้ายท่านก็จัดการได้เป็นอันดับหนึ่งวันนี้โควิดไม่มีแล้วผมเชื่อว่ารอบนี้ถ้าท่านลงมาอีกวันที่11จะยิ่งกว่ารอบนั้นผมว่าสัก10 เท่าผมว่ามีครับ
อือฮึ
คนที่จะไปรอต้อนรับท่านเนี่ย คือผมว่าเป็น10 เท่าจากตรงนั้นผมว่าเป็นไปได้ เพราะว่าวันนี้กระแสลุงตู่นี่ยังดีมาก
ครับ
ในเขตเลือกตั้งที่2ครับ
ครับอือฮึ
ครับรอบนี้ ก็คือ ใคร ก็อยากไปรับนายกครับไปให้กำลังใจ นอกจาก เพราะว่าท่านทำผลงานไว้มากมาย เอาง่ายๆที่ผมพูดอะ
ครับ
ตั้งแต่คลองละหนึ่งนะครับ ก็เสร็จในสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ไหมครับ
ครับ
จัดการโควิด วันนี้ รัฐบาล ร่วมกับท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันนี้หาดใหญ่ เศรษฐกิจก็ดีขึ้นผมว่าก่อนปีดีกว่าก่อนปี62อีก
อืม
อันที่สาม โครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆ ท่านก็ มีงบประมาณ นะครับไม่ว่าจะเป็นทะเล สะพานเชื่อม
ครับ
นะครับพัทลุงสงขลาก็เกิดในยุคสมัยท่าน ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีเนี่ยครับที่ท่านจะไปดูเนี่ยทะเลข้าม ทะเลสาบใช่ไหม
ครับ
ที่ผมพูดไปที่ท่านจะมาดูโรงพยาบาล สนามบิน international เกิดขึ้นมา ในยุคนี้หลายแห่งการเชื่อมความสัมพันธ์กับซาอุที่สำคัญ ไม่มีใครทำได้
ครับ
ซาอุกับไทยเชื่อมสัมพันธ์เรียบร้อยต่อไปจะมี flight บินเพิ่ม
ครับ
นะครับให้3จังหวัดเนี่ยได้ไป ทำพิธีทางศาสนาบินตรง นะครับต่อไปเนี่ย อาจจะเป็นหนึ่งในนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยครับ ในหาดใหญ่แค่นี้เนี่ยก็ถือว่าผมว่า เกิดความ เจริญแบบก้าวกระโดด เยอะนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสส ทำหน้าที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับนายกนะครับกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆกับ นายกเทศมนตรี นะครับการเมืองท้องถิ่นผมว่ารอบนี้เนี่ย ที่ผ่านมาผมว่า หาดใหญ่สงขลา นะครับ กำลังจะไปในทิศทางที่ดี ก็เลยคิดว่าการทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะครับในรอบนี้ สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะ ให้กับพี่น้องชาวสงขลาแล้วก็ภาคใต้ครับ